ดีต่อใจไม่ไหว “ปันปัน สุทัตตา นุ่งทูพีซตัวน้อยอวดทรวดทรงเป๊ะทั้งอก ทั้งเอวแถมขาวแซ่บ แสบตาเวอร์เวอร์ ต้องบอกว่าเรื่องของความขาวออร่าไม่เป็นสองรองใครจริงๆสำหรับนักแสดงสาวสายแซ่บอย่าง “ปันปัน สุทัตตา อุดมศิลป์” ที่เปิดภาพสวยๆแซ่บๆมาให้ได้เห็นทีไรเป็นต้องถูกแฟนๆ แห่ซูฮกความขาวออร่าเตะตาอยู่ตลอด ว้าวมาก “หมอโอ๊ค” เปิดภาพอวดหุ่นแซบในวัย สี่สิบสาม ปีที่ได้มาเพราะวินัยล้วนๆ ปังไม่แผ่ว “ยิปซี” จัดบิกินี่ตัวน้อยถ่ายพรีเวดดิ้ง สวยแซบและร้อนฉ่าสุดๆ อุ๊ย “กระติ๊บ” โผล่เมนคลิป “แน็ก birthday เก๋ไก๋ แฟนๆ เห็นตรงกันแม่แรงเกินแต่ชอบ อย่างล่าสุด วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากที่สาวเจ้าได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล “ปันปัน สุทัตตา” ก็ไม่พลาดเปิดมุมเซฟซ่าพาใจสั่นมาให้แฟนๆ ได้ฮือฮากันในชุดว่ายน้ำแบบทูพีซสีดำ ขับผิวที่ขาวอยู่แล้วให้ขาวแสบตาขึ้นไปอีก พร้อมกันนี้สาว “ปันปัน” ก็ยังได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า Coconut Girl มาทะเลกินมะพร้าวเยอะมากกกก งานนี้บอกเลยว่านอกจากความขาวออร่าจะเตะตาโดนใจแล้วนั้น ในส่วนของทรวดทรงอกเอว ก็ดีต่อใจไปหมดทุกสัดส่วนสุดๆขณะที่ทางด้านเพื่อนพ้องและแฟนๆ ต่างก็แห่เข้ามากเดรัวๆ และกระหน่ำคอมเมนต์ซูฮกกันสนั่นเลยทีเดียว